สวัสดีค่ะ นักขายมือโปร บทที่สอง ความคิดนี้ไงที่ทำให้ผมคืนสู่สังเวียนนักขาย หากมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมอดประหลาดใจไม่ได้ว่ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆหลายเรื่องที่ทำให้เส้นทางชีวิตของผมต้องเปลี่ยนไป อย่างที่ผมได้บอกไว้แล้วว่าหลังจากสิบเดือนที่แสนปวดร้าวกับงานขายประกันที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ผมล้มเลิกความคิดที่จะยึดอาชีพนักขายอีกต่อไป ผมลาออกแล้วเริ่มมองหางานในหนังสือพิมพ์ ผมเคยคิดจะทำงานในตำแหน่งเสมียนชิปปิ้ง เพราะเมื่อครั้งที่ผมยังเด็ก ผมเคยทำงานกับบริษัทท่อน้ำในตำแหน่งคนงาน ตอกลังไม้บรรจุสินค้าเพื่อนำส่ง ด้วยความรู้อันจำกัดของผมจึงคิดว่าผมคงเหมาะแล้วกับตำแหน่งเสมียนของบริษัทชิปปิ้ง แต่จนแล้วจนรอด ผมก็ไม่สามารถหางานในตำแหน่งเสมียนชิปปิ้งได้ ไม่เพียงแค่ผมจะขาดกำลังใจ แต่ผมถึงกับท้อแท้และสิ้นหวังเลยทีเดียว ผมคิดว่าบางทีผมอาจจะต้องกลับไปปั่นจักรยานเก็บเงินค่างวดให้จอร์จเคลลี่อีกครั้ง ซึ่งมันเป็นความหวังสูงสุดของผมที่จะได้กลับไปทำงานเก่า ถึงแม้มันจะสร้างรายได้ให้ผมเพียง สิบแปด ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ก็ตาม เนื่องจากผมลืมปากกา มีดเหลาดินสอ และของส่วนตัวบางอย่างไว้ที่สำนักงานประกันชีวิต ผมจึงกลับเข้าไปเก็บของที่ออฟฟิศในเช้าวันหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังง่วนอยู่กับการเก็บของที่โต๊ะทำงานอยู่นั้น ประธานกรรมการของบริษัทคุณวอลเตอร์เลมาทาลบอต กับนักขายทั้งหมดก็บังเอิญเข้ามาที่ บูลเพน เพื่อประชุมปรึกษาหารือกัน ครั้นจะให้ผมกลับไปในตอนนั้นผมก็อับอายจนเกินกว่าที่จะทำได้ ดังนั้นผมจึงต้องนั่งอยู่ตรงนั้นและฟังเหล่านักขายคุยกันในห้องประชุม ยิ่งฟังสิ่งที่เขาพวกเขาพูดคุยกันมากเท่าใด ผมก็ยิ่งรู้สึกสูญเสียกำลังใจมากขึ้นเท่านั้น เพราะพวกเขาต่างก็พูดถึงสิ่งที่ผมรู้ว่าผมคงไม่มีปัญญาทำได้แน่นอน แล้วผมก็ได้ยินประโยคหนึ่งที่หลุดจากปากท่านประธาน เป็นประโยคที่ยังคงตรึงใจและส่งผลกระทบต่อชีวิตของผมตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ประโยคนั้นก็คือ ท่านสุภาพบุรุษทุกท่าน หัวใจสำคัญของธุรกิจการขายของที่นี่มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือ การพบปะผู้คน ลองหาใครสักคนมาให้ผม ใครก็ได้ที่พร้อมจะออกไปพบปะผู้คน และบอกเล่าเรื่องราวของเขาให้คน สี่ถึงห้า คนฟังทุกวัน ผมจะยกคนคนนั้นเป็นตัวอย่างให้พวกคุณได้เห็นว่าเขาไม่มีทางไม่ประสบความสำเร็จ คำพูดนั้นทำให้ผมนั่งไม่ติดเก้าอี้ ผมเชื่อทุกคำพูดของคุณทาลบอต เพราะเขาร่วมงานกับบริษัทนี้มาตั้งแต่เขาอายุเพียง สิบเอ็ด ขวบ ผ่านงานมาทุกแผนก มีประสบการณ์ด้านการขายนานมานานหลายปี เขารู้ว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร มันเหมือนกับแสงอาทิตย์ที่ฉายลงตรงกลุ่มเมฆที่อยู่ในใจผม ผมตัดสินใจที่จะเดินตามทางที่เขากล่าวถึงทันที ผมบอกกับตัวเองว่า ดูซะแฟรงค์เบเจอร์ แกเองก็มีสองขา ออกไปข้างนอกนั่น แล้วเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ผู้คน สี่ถึงห้า คนฟังทุกวัน แล้วแกจะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่คุณทาลบอดพูดไว้นั่นไง เพียงเท่านั้นมันก็ทำให้ผมรู้สึกสุขใจแล้ว ผมรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะผมรู้แล้วว่าผมกำลังจะประสบความสำเร็จ เหลือเวลาอีกเพียง สิบ สัปดาห์ก็จะสิ้นปี เพื่อให้แน่ใจว่าผมจะได้พบลูกค้าอย่างน้อย สี่ คนต่อวัน ผมจึงจะทำบันทึกการโทรศัพท์นัดเยี่ยมเยียนลูกค้าไว้ จากการบันทึกนี้ทำให้ผมรู้ว่าผมยังมีเวลาเหลือที่จะออกไปเยี่ยมเยียนลูกค้าได้เพิ่มขึ้นอีก แต่การพบปะผู้คน แต่การพบปะลูกค้าวันละสี่รายทุกๆวัน สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าก็เป็นเรื่องใหญ่และค่อนข้างจะยากอยู่ไม่น้อย เมื่อถึงจุดนี้ทำให้ผมตระหนักได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาผมให้เวลากับการพบปะลูกค้าน้อยเหลือเกิน ภายในระยะเวลา สิบ สัปดาห์นั้นผมขายประกันชีวิตได้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งมากกว่ารายได้ที่ผมเคยทำในช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมา แม้จะไม่ใช่ยอดขายที่มากมายเท่าใดนัก แต่มันก็พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่าคุณทาลบอตพูดในสิ่งที่เขารู้จริง และสิ่งที่เขาพูดก็ทำให้ผมขายได้เสียด้วย นับแต่นั้นเป็นต้นมาเวลาของผมทุกนาทีก็มีค่าเป็นอย่างยิ่ง และผมจะยอมสูญเสียมันให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมถึงเวลาที่ต้องเสียไปกับการทำบันทึกด้วย เพราะมันคงไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานนัก ยอดขายของผมกลับลดลง และเพียงไม่กี่เดือนต่อมา ผมก็พบว่าตัวเองถอยหลังลงคลองอย่างที่เคยเป็นมาในอดีต บ่ายวันเสาร์ผมกลับเข้ามาสำนักงาน ขังตัวเองในห้องประชุมเล็กๆ แล้วใช้เวลาถกปัญหากับตัวเองถึงสามชั่วโมงเต็ม มันเกิดอะไรขึ้นกับผม มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ในที่สุดผมก็หาข้อสรุปให้ตัวเองได้ ผมรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาดไปและผมต้องยอมรับความผิดพลาดนั้นก็คือ ผมไม่ได้ออกไปพบปะลูกค้าอย่างที่เคย ผมจะบังคับให้ตัวเองออกไปพบปะลูกค้าได้อย่างไร ผมเฝ้าแต่คิดว่าผมก็มีรายได้มากพอแล้วนี่นา ผมเพียงแค่ต้องการเงิน ผมไม่ได้ขี้เกียจสักหน่อย จนในที่สุดผมก็ตัดสินใจว่าผมต้องกลับไปทำบันทึกเหมือนเดิมอีกครั้ง หนึ่งปีให้หลังผมยืนขึ้นอีกครั้งด้วยท่วงท่าที่มาดมั่นต่อหน้าฝ่ายขาย เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของผมให้นักขายทั้งหลายได้รับทราบ ผมทำบันทึกการโทรศัพท์นัดเยี่ยมเยียนลูกค้าทุกรายในช่วง สิบสอง เดือน เป็นบันทึกที่มีรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะเป็นการบันทึกวันต่อวัน ทำให้ผมรู้ว่าผมได้ออกเยี่ยมเยียนลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ในจำนวนนี้นัดสัมภาษณ์ผู้คน พูดคุยกัน แปดร้อยยี่สิบแปด ราย ผมปิดการขายได้ หกสิบห้า ราย และได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายประกัน สี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดสอง ดอลลาร์ ผมลองคำนวณดูว่าการออกเยี่ยมลูกค้าแต่ละครั้งสามารถทำเงินให้ผมได้ถึง สองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ ลองคิดดูสิ เมื่อปีก่อนผมหดหู่หมดสิ้นกำลังใจ และเตรียมเก็บข้าวของเพื่อลาออก แต่ในปีต่อมาทุกครั้งที่ผมออกเยี่ยมลูกค้า ไม่ว่าจะได้พบหรือไม่ได้พบลูกค้าก็ตาม ผมจะมีเงินเข้ากระเป๋าทันที สองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ ผมไม่อาจสรรหาคำพูดมาบรรยายถึงกำลังใจและความเชื่อมั่นที่ผมได้รับจากการทำบันทึกได้ และผมจะเล่าให้คุณฟังว่าการทำบันทึกสามารถช่วยให้ผมจัดการกับตัวเองและเพิ่มมูลค่าของการออกเยี่ยมลูกค้าแต่ละรายจาก สองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ขึ้นไปเป็น สิบเก้า ดอลลาร์ได้อย่างไร ผมสามารถปิดการขายจาก หนึ่งใน ยี่สิบเก้า ราย ให้เหลือเพียง หนึ่งใน ยี่สิบห้า ราย และลดลงจาก หนึ่งใน ยี่สิบ ราย เหลือเพียง หนึ่งใน สิบ ราย ในที่สุดผมสามารถปิดการขาย หนึ่งใน สาม รายได้อย่างไร ผมจะยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งให้คุณดู จากบันทึกแสดงให้เห็นว่าผมสามารถปิดการขายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสัมภาษณ์ในครั้งแรก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการสัมภาษณ์ครั้งที่สอง และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการสัมภาษณ์ครั้งที่สามขึ้นไป แต่ลองพิจารณาตรงนี้ดีๆนะครับ ผมเสียเวลาครึ่งหนึ่งไปกับการติดตามผลการขายของพวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมผมต้องมานั่งใส่ใจกับเจ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นด้วยเล่า ผมอดคิดไม่ได้ ทำไมผมไม่เอาเวลาของผมมาทุ่มเทให้กับการสัมภาษณ์ครั้งแรกและครั้งที่สองเรา ด้วยความคิดนี้ทำให้ผมเพิ่มมูลค่าของการเยี่ยมลูกค้าแต่ละรายจาก สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ ให้กลายเป็น สี่จุดสองเจ็ด ดอลลาร์ขึ้นมาทันที หากปราศจากการบันทึก ผมจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจุดบกพร่องของผมอยู่ตรงไหน ผมได้รับแรงบันดาลใจมากขึ้นจากการดูบันทึกการขายมากกว่าการอ่านบทความดีๆในนิตยสารด้วยซ้ำ หนึ่งในนักขายระดับโลกท่านหนึ่งคือ เคล ดับเบิลยู แฮมลิน ได้แรงบันดาลใจกับผมเหมือนกับที่เขาได้เคยหยิบยื่นให้กับผู้คนนับพันมาแล้ว เขาบอกกับผมว่าเขาล้มเหลวถูกเขาล้มเหลวถึงสามครั้งในการขายก่อนที่เขาจะลงมือทำการบันทึกการขายอย่างจริงจัง คุณจะตีลูกบอลได้อย่างไรหากคุณไม่หวดไม้ออกไป ผมพบว่าที่เขาพูดเป็นความจริง มันก็เหมือนกับการเล่นเบสบอลนั่นแหละ เมื่อครั้งที่ผมเล่นให้ทีมคาร์ดินัล เรามีลูกทีมร่างยักษ์นามว่าสตีฟ อีแวน เขาเป็นชายร่างใหญ่ กำยำล่ำสัน และมีฝีมือเทียบเท่ากับเบบ รูธ ดาราเบสบอลชื่อดัง เขาสามารถตีบอลได้รุนแรงพอๆกับเบบ เพียงแต่สตีฟมีนิสัยเสียประการหนึ่งคือ เขามักจะใจเย็นจนเกินไป เขามักจะเสียสองสไตรค์ก่อนจะตีบอลอย่างจริงจัง ผมยังจำได้ถึงการแข่งขันครั้งหนึ่งในเซนต์หลุยส์ สตีฟต้องเข้ามาตีลูกในช่วงสุดท้าย ทีมของเราออกไปแล้วสองคน ผู้เล่นเต็มทุกเบส เพียงแค่สตีฟตีลูกให้โดนเท่านั้น เราก็จะได้คะแนนและชนะเกมนั้น สตีฟหยิบไม้เบสบอลคู่มือเดินตรงไปยังโฮมเพลต ขณะที่ผู้ชมตะโกนก้องทั่วทั้งสนาม จัดการเลยสตีฟ ตีบอลลูกแรกให้ได้ ท่าทางปักหลักของสตีฟทำให้เรารู้ได้ว่าเขามุ่งมั่นจะตีบอลลูกแรกแน่ๆ ลูกบอลวิ่งฉิวตรงมาที่เขา แต่สตีฟกลับไม่ขยับไม้เบสบอลแม้แต่น้อย Strike one กรรมการตะโกนก้อง เร็วเข้าสตีฟ ตีให้เต็มเหนียวเลย ทั้งผู้เล่นในทีมและกองเชียร์ร้องเป็นเสียงเดียวกัน สตีฟปักหลักยืนอย่างมั่นคง อีกครั้งที่ลูกบอลถูกขว้างตรงมายังเขาและสตีฟก็พลาดการตีครั้งที่สอง Strike two เสียงขานครั้งที่สองดังขึ้น อีแวน เสียงตะโกนจากโรเจอร์ เบรสเนฮาน ผู้จัดการทีม แกรอบ้าอะไรอยู่วะ รอหนึ่งกับสิบห้าน่ะสิ จะรออะไรเสียอีกล่ะ สตีฟตะโกนกลับอย่างฉุนเฉียว เงินเดือนออกทุกวันที่หนึ่งและสิบห้าของเดือน ทุกครั้งที่ผมเห็นนักขายคนอื่นๆ นั่งอยู่แต่ในออฟฟิศในช่วงเวลาที่เขาน่าจะออกไปขาย บ้างก็นั่งเล่นไพ่โซลิแทร์ มันทำให้ผมนึกถึงภาพของสตีฟที่พาดไม้เบสบอลอยู่บนบ่า แล้วปล่อยให้ลูกบอลวิ่งฉิวผ่านไปพร้อมกับเสียงตะโกนของเบรสเนฮาน อีแวน แกรอบ้าอะไรอยู่วะ งานขายเป็นงานที่ง่ายที่สุดในโลกถ้าคุณทำอย่างจริงจัง แต่มันจะเป็นงานที่ยากที่สุดในโลกเช่นกันหากคุณทำงานตามสบาย คุณเองก็คงจะรู้ว่าหมอรักษาคนไข้ที่สาเหตุไม่ใช่อาการ มันก็เช่นเดียวกันกับที่เราต้องเข้าใจให้ถึงก้นบึ้งของงานขายอย่างจริงจัง คุณไม่สามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้จนกว่าคุณจะปิดการขาย คุณไม่สามารถปิดการขายได้หากลูกค้าไม่เซ็นสัญญา คุณไม่สามารถได้ลายเซ็นลูกค้าถ้าไม่เริ่มเจรจาการขาย และคุณไม่สามารถเจรจาการขายได้ถ้าคุณไม่ไปพบลูกค้า ถ้าจะพูดย่อๆให้ครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็ พื้นฐานของการทำธุรกิจการขายคือ การออกไปพบลูกค้า และก็จบบทที่สองไว้นะคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าบทที่สาม สิ่งที่ช่วยให้ผมเอาชนะความกลัว ศัตรูตัวฉกาจที่สุดในชีวิตได้ สวัสดีค่ะ